บวชครับ
พ่อแม่ไม่ได้อยากให้เราบวช
ไม่ได้คาดหวังครับบวชก็ได้บวชก็ได้
อ่ะไม่ได้คาดหวังว่าต้องบวชอ่ะแล้ว
แต่ว่าคนที่หวังกับเราคือเพื่อนครับเพราะว่าเพื่อนอยากเต้น
อ๋อเพื่อนอยากเต้น
ใช่
อ๋ออยากลำหน้านาคอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้
อ๋อ มึงก็บวชให้มันเต้นหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก มันอยากเต้นนะนะที่เต้นเยอะแยะไม่มีมึงจะเข้าไปเต้นกันในวัดเนี่ยนะมึงก็เดินไปชวนเจ้าว่ามาเต้นด้วยเลยก็จบไป ทำไมจะต้องมาอยากเต้นในงานบวชกูไม่เข้าใจทำไมไม่เต้นงานอื่นงานอื่นมีให้เต้นเยอะแยะแต่อยากจะเต้นที่งานบวชก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพื่ออะไรอะนะ คือการบวชพวกเราจำไว้ในวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเด็กผู้ชายทุกคนเนี่ยพ่อแม่จะคาดหวังให้เราเนี่ยบวชเพราะคิดว่าการบวชเนี่ยเป็นการตอบแทนหรือเป็นการทดแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างคำถามเราเองเมื่อกี้เราก็ยังพูดใช่ไหมว่าการบวชทดแทนบุญคุณแต่จริงๆแล้วการบวชเนี่ยไม่ได้เป็นการทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะการบวชเนี่ยในสมัยพุทธกาลเขาบวชกันเนี่ยเพราะเขาเห็นว่าทางโลกเนี่ยหรือทางฆราวาสเนี่ยมันเป็นทางคับแคบมันเป็นทางมาแห่งธุลีคำว่าทางมาแห่งธุลีเนี่ยหมายความว่า มันต้องขวนขวายในการหาเงินหาทองอ่ะมันยากลำบากต่อการที่จะเจริญไปได้ในคุณธรรมจริยธรรมตามหลักคำสอนเขาจึงหาโอกาสที่มันว่างกว่านี้ด้วยการไปบรรพชาอุปสมบทเพื่ออะไรเพื่อความพ้นทุกข์ของตัวเขาคำถามคืออย่างเราอ่ะเราอยากจะบวชเรามีเจตนาในการอยากพ้นทุกข์ไหมไม่ได้มีเจตนาในการอยากพ้นทุกข์ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องบวชการทดแทนบุญคุณแม่พ่อรู้ไหมว่ามันทดแทนยังไงพระพุทธเจ้าบอกว่าเราเอาพ่อมานั่งอยู่บ่าขวา เอาแม่เนี่ยมานั่งอยู่บ่าซ้ายตลอดทั้งร้อยปีเลยนะให้พ่อให้แม่เนี่ยกินดื่มลิ้มรสหลับนอนเราจะเดินทางไปไหนก็ตามเนี่ยพ่อแม่เนี่ยนั่งอยู่บนบ่าขวาบ่าซ้ายตลอดหนึ่งร้อยปีการทำแบบนี้ตลอดเวลายังไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดแต่ถ้าเราจะตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดนอกจากการให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคปฏิบัติพัดวีดูแลปูเสือท่านอย่างดีในฐานะที่ท่านเป็นแม่เป็นพ่อแล้วเนี่ยนอกจากนั้นพระองค์บอกว่าให้สอนคุณธรรมจริยธรรมพ่อแม่ พ่อแม่ ไม่มีศรัทธาในคำสอนพระเจ้าสอนให้เขามีศรัทธาพ่อแม่เป็นคนทุศีลไม่มีศีลสอนให้เขามีศีลพ่อแม่เป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวสอนให้เขารู้จักแบ่งปันรู้จักให้ พ่อแม่ไม่มี สุตตะคำสอนพระเจ้าสอนให้เขามีคำสอนพระเจ้าพ่อแม่เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาสอนให้เขามีปัญญาเนี่ยห้าอย่างเนี่ยคือศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาใครสอนให้พ่อแม่มีคุณธรรมจริยธรรมเหล่านี้ได้เรียกว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดดังนั้นการบวชไม่ใช่การตอบแทนและอีกอย่างหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปตอบแทนเพื่อนด้วยการไปบวชเพื่อให้มันมาเต้นหน้าหน้า ไม่จำเป็นอันนี้เราไม่จำเป็นต้องไปทำถ้ามันอยากจะเต้นให้มันไปบวชเองเออแล้วให้มันเต้นทั้งคาพระนาคกันแหละง่ายที่สุดเออเพราะฉะนั้นถ้ามันอยากเต้นไล่มันไปให้มันไปบวชเองเราไม่ต้องไปบวชเพื่อกิจการงานแบบนี้ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นหน้าที่เราถ้าเราจะบวชเราต้องมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเป็นตัวต้นถ้าไม่มีศรัทธาไม่ต้องไปบวชมันจะไปเสียไปสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจไปสร้างความเสื่อมเสียในพระศาสนามากกว่าที่จะเกิดประโยชน์เหมือนเราไม่เต็มใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะมันจะเกิดความเสื่อมเสียมากกว่าประโยชน์สมมุตินะอาจารย์ยกตัวอย่างสมมุติเราอกหักมาใหม่ๆมีแฟนแล้วเกิดอกหักมาใหม่ๆเลยแล้วเราก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเราเนี่ยอยากจะคบผู้หญิงคนเนี้ยแค่รู้สึกว่ามันเหงาไม่ได้ชอบเขาจริงๆไอ้การไม่ได้ชอบจริงๆเนี่ยเรียกว่าไม่มีศรัทธาในความรักกับคนนี้เราคิดว่าไก่คนนี้จะไปรอดไหม น่าจะรอดยากใช่ป่ะเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้รักเขาไม่ได้ชอบเขาจริงๆแค่เป็นเหมือนแบบว่าแก้ขัดชั่วครั้งชั่วคราวสุดท้ายเราจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับผู้หญิงคนนั้น เราจะไม่รักเขาจริงเราจะสร้างความรำคาญเราจะสร้างแบบเดี๋ยวก็รักรักเลิกเลิกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพราะว่าเราไม่ได้มีศรัทธาจริงเช่นเดียวถ้าเราไปบวชโดยขาดศรัทธาเราจะไปบวชเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนเนี่ยมีโอกาสในการรำหน้านาคเต้นหน้านาคอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียเดือดเนื้อร้อนใจต่อพระศาสนาและเกิดโทษต่อตัวเราเองด้วยประมาณนี้เนาะ <coughs> อ่ะต่อไป อ่ะ
อาจารย์ครับผมขอวิธีหนีทหารหน่อยครับผมกลัวโดนใบแดงครับ
วิธีอะไรนะ
หนีทหารครับหนีทหาร
หนีหนีทหาร
ใช่ครับ
ตาย วิธีเดียวคือตายซะถ้ามึงจะหนีทหารนะนะ แค่คำถามมึงก็ผิดแล้วอย่างเงี้ย วิธีการหนีทหารไม่มีคำเดียวคือที่ทำได้คือตายอย่างเดียวแต่คำถามถ้าอยากมีชีวิตอยู่ทำยังไงก็มีวิธีเยอะแยะอย่างที่วิธีการก็คือที่เราเรียนรอดอกันใช่ไหมเรียนรอดอก็ได้อย่างเงี้ยนักศึกษาวิชาทหารอาจารย์ก็เรียนนักศึกษาวิชาทหารจบปีสามก็ไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารกับเขาก็เป็นทหารกองเกินทหารสำรองอะไรไป อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งวิธีวิธีอย่างอื่นไม่มีนอกจากไปลุ้นเอาในการได้ใบดำใบแดงเพราะบางทีมันเกิดจากความขี้เกียจของเราไงไม่อยากไปเรียนรอดออย่างเงี้ยแต่ก็ไม่อยากเป็นทหารสุดท้ายคือไม่อยากเอาอะไรเลยนะไม่ขวนขวายอะไรสักอย่างหนึ่งดังนั้นเราก็ต้องรับผิดชอบเนี่ยเรียกว่าผลของการกระทำถ้าในเมื่อเราเลือกแล้วที่จะไม่เรียนรอดอเลือกแล้วที่จะหาวิถีทางในการแก้ไขปัญหาไม่ได้ถึงที่สุดแล้วก็ต้องรับผลของการกระทำก็ไปลุ้นเอาในการจับจะผัดจะผ่อนกี่ครั้งยังไงมันก็ต้องจับหรือไม่งั้นวิธีการง่ายๆก็คือเป็นให้เร็วที่สุดหรือเป็นให้น้อยที่สุดก็สมัครไปเลยสมัครไปเลย ไม่มีวิธีหนีนะอืม
อาจารย์ครับผมขออีกคำถามนะครับ
อืม
แล้วอาจารย์คิดว่าจะไว้ผมยาวไหมครับ
มึงคิดว่าสภาพอย่างกูจะไว้ผมยาวอีกเหรอ มันหมดยุคแล้วโกนอย่างเดียวแล้วตอนนี้ไม่ไว้แล้วมึงใช้กูถักเปียเรื่องไงล่ะ เลิกไว้แล้วหมดวาระในการไว้กูจะไปบวชอยู่สิ้นปีนี้แล้วจะมาไว้ผมยาวอะไรอีกล่ะ อ่ะคำถามต่อไปน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้เออ
สวัสดีค่ะ อ่าพอดีว่าหนูโดนพี่สาวหนูด่าทุกวันเลยค่ะวันละหลายๆครั้งหนูต้องทำยังไงให้พี่สาวเลิกด่าหนูดีคะ
อืม สมควรนะนะ คำถามคือไปทำอะไรให้เขาด่า
บางทีหนูอยู่เฉยๆหนูก็โดนด่าไม่ปิดไฟหนูก็โดนด่า
ไม่มีเฉยๆอ่ะมันต้องมีทำอะไรสักอย่างกันแหละ คำถามคือบางทีเราไม่ได้ยอมรับตัวเราเองว่าเราทำอะไรผิดคือบางทีเขาบอกให้เราทำเรื่องนี้เรื่องนี้แต่เราไม่ทำ มันบอกซ้ำๆอ่ะแต่เราก็ไม่ทำซ้ำๆเหมือนกันอย่างกรณีที่เราพูดว่า เขาบอกให้เราปิดไฟคำถามคือเราปิดไหม
ไม่ปิด
เออไม่ปิดก็สมควรแล้วที่มึงโดนด่านะ ใช่หรือเปล่าเขาบอกให้เราปิดน้ำเขาบอกให้เราซักผ้าเขาบอกให้เราเก็บตรงนั้นเก็บตรงนี้แต่เราเก็บไหมไม่เก็บนั่นแหละมันก็เป็นเหตุผลที่โดนด่าวิธีการทำยังไงให้เขาไม่ด่าก็ทำตามที่เขาต้องการทำให้มันเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะอย่าไปต่อต้านอย่าไปแอนตี้กันวิธีการคือถ้าเราปรับเปลี่ยนตัวเองให้มีระเบียบวินัยเพิ่มขึ้นได้การด่ามันก็จะน้อยลงไงพยายามเปลี่ยนตัวเองใหม่อย่าเป็นผู้หญิงซกมกพูดง่ายๆ
หนูหนูไม่ลืมคนเก่าพี่หนูก็ด่าหนูเหมือนกันค่ะ
ไม่อะไรนะ
ไม่ลืมคนเก่า
ไม่ลืมคนเก่า
พี่ก็ด่าหนู
ก็สมควรแล้วแล้วทำไมไม่ลืมล่ะ คือทำไมจะต้องไปอาลัยอาวรณ์กับคนเก่าสิ่งเก่าเรื่องเก่าๆอย่างเงี้ยแล้วไม่ลืมเนี่ยคำถามคือใครเป็นคนมีความทุกข์
หนู
เออเราเองเป็นคนมีความทุกข์ถูกไหมล่ะดังนั้นถ้าเรามีความทุกข์เราก็ต้องเอาความทุกข์เนี่ยออกจากใจเราออกให้ได้ด้วยการลืมคนเก่าให้ได้อย่างเงี้ยอาจารย์เคยมีนะลูกศิษย์มาถามอาจารย์ว่าสิบสองปีมาแล้วยังลืมเขาไม่ได้เลยทำยังไงดีนั่งร้องไห้ทุกวันอาจารย์ด่ายับเลยสิบสองปีนะนั่งร้องไห้ทุกวันไปทำอะไรอยู่อ่ะตั้งสิบสองปีไม่คิดจะถอนความคิดเห็นผิดตัวนี้ออกดังนั้นสมควรแล้วที่ต้องโดนด่าการด่าเนี่ยบางทีมันไม่ใช่ว่าเขาโกรธเขาเกลียดเขาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเรานะแต่การด่าเนี่ยด่าเพื่ออะไรด่าเพื่อเตือนเราด่าเพื่อเตือนสติเรากระตุกจิตเรากระตุกใจเราเพื่อให้กลับมามีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน เริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่ให้มีความสุขเพราะเขามองเข้ามาเขาเห็นเราเศร้าหมองมีความทุกข์เขาจึงต้องกระตุกเราเนี่ยให้ตั้งสติดังนั้นให้พยายามมองเขาเป็นผู้ชี้โทษแก่เรา มองเขาเป็นผู้มีความเมตตาสงสารต่อเราแล้วเราก็เดินออกจากความทุกข์เนี่ยให้เร็วไม่งั้นมันก็จะออกจากความทุกข์ตัวนี้ไม่ได้สุดท้ายคนที่เศร้าหมองที่สุดและลำบากที่สุดคือใครอ่ะก็ตัวเราเองดังนั้นให้เขาด่าไปเถอะถ้าด่าแล้วทำให้เราดีขึ้นถ้าด่าแล้วทำให้เราเกิดประโยชน์มากกว่าเดิมปล่อยให้เขาด่าไปเลยอืม
หนูมีอีกคำถามหนึ่งค่ะ คือหนูโดนคนเก่าที่เป็นทอมนอกใจ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มใหม่มีความสุขดีมาก ในขณะที่หนูก็โดนคนใหม่ๆนอกใจ ตลอดเลยอะค่ะ จริงๆคนที่นอกใจเรามันไม่ควรจะสมหวังในความรักหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะว่าอะไรคนเราที่นอกใจเขามีผลของการกระทำอยู่แล้วยังไงเขาก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นกรรมแปลว่าการกระทำ เขาทำสิ่งใดเขาย่อมได้รับผลสิ่งนั้นแต่เราอย่าไปตั้งแง่คือคนในสังคมโลกเราปัจจุบันเนี่ยชอบตั้งแง่ว่าเฮ้ยคนเนี่ยทำเลวกับเราแต่ทำไมเขายังมีความสุขดี คำถามคือเราต้องการให้ผลของการกระทำนั้นเนี่ยเป็นไปตามความสะใจของเราแต่ความเป็นจริงผลของการกระทำมันไม่ได้เป็นไปตามความสะใจของใครมันเป็นไปตามการกระทำของบุคคลนั้นใครจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นดังนั้นขอให้เราเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยต้องได้รับผลของการกระทำเสมอแต่มันต้องอยู่ที่ว่าเขาจะได้รับผลตอนไหน อาจารย์ถามสมมตินักเรียนทุกคนในห้องนี้ดื่มน้ำ ดื่มน้ำหนึ่งขวดขวดนี้นะดื่มน้ำพร้อมกันทุกคน เราคิดว่าจะไปฉี่พร้อมกันไหม พร้อมไหม ไม่ใช่ป่ะเพราะอะไรอ่ะ เพราะร่างกายแต่ละคนมันทำงานไม่เหมือนกันถูกต้องป่ะต่อให้กินน้ำในเวลาเดียวกันกินน้ำเท่ากันในหนึ่งขวดเวลาเดียวกันในทุกขณะนั้นแต่มันไม่มีทางที่จะไปฉี่พร้อมกันเพราะเหตุปัจจัยแต่ละคนเป็นไงบางคนกินน้ำมาก่อนหน้านี้แล้วบางคนก่อนหน้านี้ไม่ได้กินน้ำบางคนเพิ่งกินน้ำขณะนี้ดังนั้นเวลาผลของการไปฉี่มันจึงต้องต่างกันเนี่ยเรียกว่าเหตุปัจจัยดังนั้นคนเวลาทำเลวทำชั่วไม่ได้หมายความว่ามันต้องได้รับผลของความเลวความชั่วต่อหน้าต่อตาเรามันอาจจะไปรับผลลับหลังเราก็ได้มันอาจจะไปรับผลแบบแอบๆซ่อนๆอยู่ที่บ้านก็ได้ในขณะที่มันขี้มันเยี่ยวเราไม่เคยเห็นมันนี่มันอาจจะเป็นลิสีดวงทวารทรมานจากการขี้ในขณะนั้นก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ป่ะเพราะอะไรวิบากแห่งกรรมมันส่งผลตอนไหนก็ได้เราไม่มีทางรู้เลยดังนั้นเราอย่าไปนั่งเฝ้ากรรมของใครให้เรากลับมาดูผลของการกระทำของตัวเองว่าขณะเนี้ยเรากำลังมีความทุกข์อยู่หรือเปล่าดังนั้นก่อนเราจะไปทุกข์ร้อนเพราะความทุกข์ของใครกลับมาทุกข์ร้อนแก้ไขปัญหาความทุกข์ของตัวเองก่อนจะดีกว่าดังนั้นอย่าไปแก้คนอื่นกลับมาแก้ด้วยตัวเองง่ายอืม
ขอบคุณค่ะ
จ้า คำถามต่อไป อ่ะ ตรงไหนก่อนอ่ะ
ผมครับผม ครับ ผม ผมอยากถามว่าปีที่แล้วผมไปบวชมาครับแล้วว่า ผมมันโล้นใช่ไหมครับแล้วว่า ตอนนี้ผมมันเริ่มยาวแล้วครับแล้วเพื่อนมันยังล้อว่าผมหัวโล้นเพื่อนมันจะบาปไหมครับ
ทำไมคำถามมันเหมือนมันล้อกูวะ
ไม่ครับอันนี้อันนี้ถามจริงครับ
มัน มันไม่เหมือนล้อมึงอะนะ อันนั้นเรียกผมไม่มีเหรอนะ
เออตั้งแต่ปีที่แล้วครับแบบธันวา
แล้วตอนนี้ยังโดนล้ออยู่ไหม
ทุกวันเลยครับ
เพราะอะไรถึงโดนล้อ
มันไม่รู้ว่ามันล้อผมแบบว่าเหมือน ล้อมันก็ล้อไปเลยครับ
ก็ช่างมันแล้วแต่มันคำถามคือเรามีผมบนหัวไหม
นี่ครับ
มีอ้าวถ้ามีแล้วเขาล้อว่าว่าอะไร
ไอ้ไอ้โรน
ไอ้โลนอ่ะแล้วมึงโลนไหมอ่ะ
ไม่ครับ
ทำไมกูรู้สึกร้อนๆหนาวๆว่าตอนเนี้ย ทำไมกูรู้สึกมันโดนตัวเองไงไม่รู้นะ คือเราก็ไม่ต้องไปสนใจคำถามคืออย่างมีคนบูลลี่อาจารย์เรื่องหัวล้านบ่อยไหมทุกวันเป็นประจำแต่คำถามคืออาจารย์ต้องโกรธไหมไม่ต้องโกรธเราต้องกลับมาดูตัวเองก่อนว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมถ้าในเมื่อเขาล้อเราว่าเราหัวโล้นเรากลับมาดูตัวเราว่าเออเราก็หัวโล้นจริงๆแล้วเราจะโกรธทำไมในเมื่อเราเป็นแบบนั้นจริงๆสมมติมีคนบูลลี่เราว่าเราอ้วนเราก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่าเราอ้วนจริงไหมถ้าเราอ้วนเราก็ต้องดูแล้วอ่ะกูอ้วนจริงก็ต้องอะไรยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราอ้วน ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรกลับมาดูตัวเองถ้าเราเป็นจริงตามนั้นเราก็แก้ไขตัวเองใหม่แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นจริงตามนั้นเราก็ไม่เห็นต้องแก้ไขอะไรเขาจะล้อก็ปล่อยเขาล้อไปไม่ต้องไปเกลียดไม่ต้องไปโกรธเขาอาจจะแค่สนุกสนานกันเฮฮากันในกลุ่มเพื่อนเราก็ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากนะกับชีวิตก็มีความสนุกสนานกับเขาไปมีความเชยชินมีอะไรไปตามเหตุตามปัจจัยในเมื่อเราไม่ได้เป็นก็ไม่ต้องไปทุกข์ร้อนกับสิ่งนั้นอย่างหัวเราก็ไม่ได้โล้นไม่ได้ล้านอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจอะไรก็ปล่อยไปตามปกติตามธรรมดาของธรรมชาติของโลกไปอืม
ผมผมขอถามสาระอีกเรื่องหนึงได้ไหม
นี่สาระแล้วเหรอ กูว่าสาระแหน่มากกว่านะ บวกกับสาระเลวด้วยในตอนเนี้ย
อันนี้สาระ อันนี้สาระจริงครับ
เออ
แบบผมอยากถามว่า คือผมมีความฝันตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับคือผมอยาก
มีอะไรนะ
มีความฝัน
มีความฝัน
ใช่ครับแบบ อยากเป็นนักฟุตบอลครับตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อืม
แบบว่าผมพยายามแบบฝึกฝนมา แบบตลอดเลยครับแบบว่าพยายามแบบให้มันเก่งขึ้นนะครับ
อืม
แล้ว จนมาถึงจุดจุดจุดหนึ่งอะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมซ้อมอยู่ที่ที่หนึ่งใช่ไหมครับ เขาก็เปลี่ยนไปครับแบบว่าเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนอะไรจนผมต้องแบบมาซ้อมที่ใหม่ครับแล้วแบบว่า ผมซ้อมแล้วแบบว่ามันไม่มีความสุขเลยครับคือตอนนี้ผมซ้อมได้เพราะว่าผมมีเพื่อนครับคือความสุขผมคือเพื่อนจริงๆครับซ้อมกับฟุตบอล แบบ มันไม่มีความสุขครับผมควรทำยังไงครับ
ไม่มีความสุขเรื่องอะไร
ไม่มีความสุขคือแบบว่าการซ้อมอะครับมัน มันไม่ได้ประโยชน์มันไม่ได้แบบว่าไม่ได้สนุกแบบ ไม่ได้พัฒนาจริงๆครับแบบว่า ซ้อมไปมันมีแต่แบบเดิมๆอะครับไม่เหมือนตอนที่ผมซ้อมที่เก่ามันจะมีแบบโปรแกรมเขาวางให้ตลอดเลยครับ
อ๋อ คำถามคืออะไรนะ
คือ คือตอนเนี้ยผมแบบว่ามันเหมือนมันเริ่มหมดไฟแล้วครับแบบว่า
หมดไฟอ่า
ใช่ครับผมควรทำยังไงครับแบบว่า ตอนนี้แบบแค่ซ้อมบอลอยู่มันแค่ ซ้อมเพราะเพื่อนจริงๆครับมันไม่ได้แบบว่าไม่อยากซ้อมครับ
ชีวิตหมดไฟอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
จุดไหมล่ะเดี๋ยวกูจุดให้ จุดบนหัวกระบาลนะจะได้หัวโล้นตามที่ต้องการอย่างตอนแรกอะนะ
ไม่เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวโดนล้อ
คือคือเราต้องกลับมาพัฒนาตัวเองอะ คือถ้าเราดูแล้วพิจารณาแล้วว่าโปรแกรมมันซ้อมแบบเดิมๆไม่สามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองได้วิธีการคืออะไรพัฒนาศักยภาพตัวเอง การพัฒนาศักยภาพตัวเองคืออะไรเราเคยรู้ว่าที่เดิมเนี่ยฝึกแบบไหนทำให้เราเนี่ยพัฒนาได้ดีเราเอาเทคนิคตัวนั้นไปนำเสนอเขาก็ได้หรือเราจะเอาเทคนิคนั้นมาซ้อมด้วยตัวเองก็ได้เช่นในเวลาซ้อมเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนอาจจะไม่ได้จริงจังในการซ้อมมากเราก็ต้องใส่ความจริงจังเข้าไป เขาอาจจะเติมทักษะเราไม่ได้เต็มที่งั้นเราก็เอาทักษะของตัวเองที่มีเนี่ยพัฒนาให้เต็มที่เราอย่าไปอิงคนอื่นเราต้องอิงอาศัยตัวเองนักกีฬาที่เก่งเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ว่ามีโค้ชที่เก่งเท่านั้นนักกีฬาที่เก่งมันอยู่ที่ตัวเองต่อให้มีโค้ชเก่งแค่ไหนแต่นักกีฬาไม่ใส่ใจในการที่จะทำตามโค้ชก็เป็นนักกีฬาที่เก่งไม่ได้แต่ถ้าเราอยากจะเป็นนักกีฬาที่เก่งแม้มีโค้ชไม่เก่งแต่นักกีฬามีความขยันขันแข็งมีความขวนขวายในการทำตามความพอใจของตัวเองและเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้นักกีฬาคนนั้นย่อมเก่งดังนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงโค้ชอย่างเดียวแต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยดังนั้นเราบอกว่าพอเวลาโค้ชเนี่ยไม่สามารถทำให้เราพัฒนาศักยภาพได้เราก็เลยหมดไฟ สุดท้ายแล้วไฟมันอยู่ที่ใครอยู่ที่เราใครเป็นคนทำให้ไฟมอดเราเป็นคนทำให้มอดเราบอกว่าเราพัฒนาตัวเองไปกว่านี้ไม่ได้ใครเป็นคนพัฒนาไม่ได้ตัวเราเป็นคนพัฒนาไม่ได้ดังนั้นให้เรากลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองโดยการพยายามขวนขวายในการหาเทคนิควิธีการดูเอาใน YouTube ก็ได้ดูเอาใครก็ได้หลักเกณฑ์หลักการไหนก็ได้นำเสนอบางทีโค้ชอาจจะนึกอะไรไม่ออก <coughs> ถ้าเรามีอะไรที่ดีกว่านั้นเราแนะนำเขาได้อย่าไปหมดไฟเพราะใครคนใดคนหนึ่งไม่เก่งพอแต่จงมีไฟเสมอเพราะตัวเราเองขวนขวายในความเก่งพอให้กับตัวเองดังนั้นความเก่งไม่ใช่ว่าต้องรอคนอื่นป้อนให้เราต้องขวนขวายในการหาความรู้ด้วยตัวเองอาจารย์สอนธรรมะทุกวันนี้ไม่มีใครป้อนหลักเกณฑ์หลักการในการตอบคำถามแบบนี้ไม่มีใครสอนแก่อาจารย์อาจารย์ขวนขวายในการศึกษาเล่าเรียนด้วยตัวเองอาจารย์หยิบพระไตรปิฎกออกมาจากตู้เอามานั่งอ่าน ขวนขวายหาฟังจากครูบาอาจารย์ไม่เคยมีใครมาจ้ำจี้จ้ำไชอาจารย์อาจารย์ศึกษาด้วยตัวเองที่บ้านอาจารย์จึงสามารถสอนธรรมะตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแบบที่ไม่มีใครเคยสอนมาก่อนในประเทศจนนำมาซึ่งการมีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศได้อาจารย์ไม่เคยหมดไฟต่อการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนอาจารย์ไม่เคยหมดไฟต่อการพัฒนาศักยภาพตัวเองไม่เคยหมดไฟในการแก้ไขสันดานเปลี่ยนแปลงตัวเองและไม่เคยหมดไฟ ในการสอนธรรมะเลยแม้ปัจจุบันจะโดนเข้าไปแล้วสี่คดีก็ตาม ก็ยังไม่หมดไฟในการสอนธรรมะปัจจุบันจะมีคนพยายามใส่ร้ายป้ายสีจะมีคนพยายามด่าทอต่อว่าแค่ไหนอาจารย์ยังออกบรรยายธรรมยังออกด่าสอนธรรมะตามปกติไม่เคยหมดไฟมีแต่ด่าฉ่ำขึ้นทุกวันด้วยซ้ำไป ในไลฟ์สดดีดาฉ่ำมากนะทุกวันนี้นะดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรปลุกไฟในใจของตัวเองด้วยความเพียรอย่างแรงกล้า มองเป้ามองเป้าหมายว่าเป้าหมายเราอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่เก่งเราต้องขวนขวายในการพัฒนาตัวเองพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกคำหนึ่งผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจะทนอยู่ได้อาจารย์ตั้งเป้าหมายว่ามรรคผลของอาจารย์เนี่ยคือแก่นสารของอาจารย์คือเป้าหมายสูงสุดคือนิพพานเราอาจจะยังไม่เข้าใจนิพพานแต่อาจารย์จะไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ดังนั้นในระหว่างทางอาจารย์ต้องขวนขวายในการทำความภาคเพียรเล่าเรียนหนังสือศึกษาตำรับตำราฝึกฝนอบรมปฏิบัติตัวเองเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายตัวนั้นให้ได้ดังนั้นถ้าหมดไฟมองเห็นโทษอย่ามัวแต่ไปเล่นเพราะว่าเพื่อนอย่างเดียวต้องเอาตัวเองเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นที่ตั้งแสดงว่าเป้าหมายเรายังไม่ชัดเจนดังนั้นไปทำเป้าหมายตัวเองให้ชัดเจนก่อนเมื่อเป้าหมายชัดเจนระหว่างทางจะชัดเจนเช่นเดียวกันเพราะนั้นเป็นกำลังใจให้ตั้งใจในการหาเทคนิคในการกลับมามีไฟให้กับตัวเองมากขึ้นแล้วเราจะมีสติสัมปชัญญะมีกำลังมีพลังงานมีความสามารถในการดันให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนเก่งในสายงานด้านฟุตบอลได้เออ
ขอบคุณครับ
สาธุเออ อย่าลืมทางนี้นะทางนี้ก็มีอยู่นะ
ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลครับผม ผมอยากรู้ว่าวันนี้ผมใส่เสื้อสีดำมา แต่เสื้อสีกาลกินีวันนี้คือสีดำผมจะโดนกระโถนฟางใส่หัวไหมครับ
คำถามคือรู้ได้ไงว่าวันนี้สีดำเป็นกาลากินี
เปิด Google เมื่อกี้ครับ
เปิด Google อ๋อแล้วใครเป็นคนเขียนอ่ะ
สักคนหนึ่งนะ
สักคนหนึ่งใครก็ไม่รู้ใช่ไหม
ครับผม
เออไม่รู้แล้วทำไมเราถึงเชื่อเขา
หลายคนเชื่อครับ
หลายคนเชื่อเราก็เลยเชื่อเขาถ้าหลายคนเชื่อนั้นเป็นกลุ่มคนที่ปัญญาอ่อนหมดเลยเราก็จะปัญญาอ่อนตามเขาถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เออนี่แหละเรียกว่าปัญญาอ่อนของจริง ขณะนี้เราก็กำลังปัญญาอ่อนอยู่เพราะเราเชื่อว่าเสื้อสีดำเป็นเสื้อที่เป็นกาลากินีไม่เป็นมงคลต่อชีวิตประจำวันของเรา จำไว้คำว่ามงคล มงคลนะเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตถ้ามีความสุจริตสามอย่างคือการกระทำสามอย่างนี้นั่นแหละเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีแก่เราแล้วในขณะนี้ถ้าเรามีกายวาจาใจสุจริตแม้ใส่เสื้อผ้าอัปมงคลกาลากินีแค่ไหนก็ตามเรียกว่าสุจริตเรียกว่ามงคลไม่มีคำว่ากาลากินีกาลากินีไม่เกี่ยวกับสีไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้าไม่เกี่ยวกับของแวดล้อมรอบข้างกาลากินีเกี่ยวกับตัวเราเองดีคือเรียกว่ามงคลเลวเรียกว่าอัปมงคลคือกาลากินีดังนั้นกาลากินีไม่เกี่ยวกับเสื้อแต่เกี่ยวกับสันดานถ้าสันดานไม่ดีนั่นแหละเป็นกาลากินีต่อคนรอบข้างและเป็นกาลากินีกับตัวเราเองดังนั้นกาลากินีไม่เกี่ยวกับสีเสื้อเกี่ยวกับสันดานถ้าเราแก้ไขสันดานคือการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองได้คำว่ากาลากินีจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าสีไหนก็ตามในวันใดๆก็ตามแต่ถ้ากายวาจาใจสุจริตวันนั้นแหละเป็นวันมงคลที่สุดสำหรับเราขณะนั้นเป็นฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีแก่เราแล้วเพราะฉะนั้นเสื้อไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต อืม
ขอบคุณครับ
จ้า
ครับ
มาทางนี้บ้างมาทางนี้บ้างทางนี้ยังไม่ได้ถามเลย
สวัสดีครับ
เออ
เฮ้ยลืม อ๋อจะถามว่าอ่าอาจารย์สั่งงานเยอะทำไงดีครับ ผมว่าคำถามเนี้ยทุกคนอยากรู้ ของของเก่ายังทำไม่เสร็จเลยของใหม่มาละ
อาจารย์สั่งการบ้านเยอะ
ใช่ครับ
คำถามคือมันเป็นอาจารย์คนเดิมไหมล่ะหรือเป็นคนใหม่
คนเดิมๆครับ
คนเดิมๆเลยเหรอ โอ้คนเดิมๆคนไหนจะชี้ได้ไหม
อาจารย์อย่าตัวลงผมนะผมขอร้อง ไม่เอาดีกว่า
<laughs> หรืออาจารย์สามารถยกมือได้ไหม เราสั่งงานเยอะจริงหรือเปล่า คือบางทีมันต้องดูบางทีเนี่ยคนที่หนึ่งวิชาแรกสั่ง คนที่สองเข้ามาก็สั่งคนที่สามเข้ามาก็สั่งคนที่สี่เข้ามาก็สั่ง คืออาจารย์ทุกคนเขาไม่ได้คุยกันไงว่างานมันเยอะหรืองานมันน้อยเขาก็สั่งไปตามเหตุตามปัจจัยในรายวิชาของเขาบางทีเราในฐานะเด็กก็ต้องเข้าใจในความเป็นอาจารย์ว่าเขาก็ต้องสั่งงานเพราะเขาต้องการให้เราทบทวนบทเรียนเพื่อให้เราเนี่ยจดจำและท่องจำได้เราจำไว้วิชาเนี่ยสมัยเราอาจารย์เป็นนักเรียนนะอาจารย์ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันคือรู้สึกมันงานเยอะเกินไปมันแน่นมันไม่มีเวลาทำงานแต่วันหนึ่งพอเวลาเราโตขึ้นเนี่ยไอ้งานตัวเนี้ยที่เราไปลงมือทำจริงๆหรือลงมือภาคปฏิบัติเนี่ยเฮ้ยมันมีความจำเป็นในการทบทวนอย่างอาจารย์ศึกษาพระไตรปิฎกหรือศึกษาหลักคำสอนเนี่ยอาจารย์ก็จะมานั่งปฏิบัติตามแล้วว่ามันได้หรือไม่ได้ทีนี้เวลาปฏิบัติเนี่ยมันจริงจังไงมันต้องขวนขวายในการใช้เวลาในการภาวนาหรือการปฏิบัติจริงเนี่ยนานมากนั่นคือการบ้านเลยนะทำยังไงให้สำเร็จตรงนี้ยิ่งใช้เวลามากเท่าไหร่ยิ่งสำเร็จได้เร็วเท่านั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออว่ะการลงมือปฏิบัติในเชิงวิชาการจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญอย่างกรณีของการทำการบ้านเนี่ยหรืองานที่เขาสั่งมาเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการทดเขาเรียกนะมีความสำคัญต่อการเข้าใจในบทเรียนนั้นหรือเป็นการทบทวนตำรับตำราหรือทบทวนหลักคำหลักการเรียนการสอนในขณะนั้น มันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเยอะแต่เราก็ลืมไปว่าเวลาเรามันก็เหลือเยอะนะเราลืมในตรงนี้ไปเด็กนักเรียนเนี่ยไม่ได้มีความขวนขวายในการหาเงินหาทองถูกต้องป่ะเรามีเวลาเหลือแต่ไอ้เวลาเหลือของเราเนี่ยเราอยากเอาไปเที่ยวเล่นไงเราอยากเอาไปเล่นเกมเราอยากเอาไปนอนดูหนังฟังเพลงแบบสบายๆเราก็เลยรู้สึกว่าเวลาเราน้อยเวลาในการให้ความสุขกับตัวเองมันน้อยลงเพราะต้องเอาเวลามาทำงานทำการบ้านมากขึ้นแทนความเป็นจริงเนี่ย ถ้าแบ่งเวลาแบบเป็นกลางจริงๆนะงานมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกมันพอประมาณแต่ในมุมมองของเด็กอาจจะมองว่ามันเยอะแต่เข้าใจได้บางทีมันก็เยอะเกินไปจริงๆวิธีการจัดการทำยังไงคงต้องจัดการที่ตัวเองคงไปจัดการอาจารย์ไม่ได้ไม่งั้นเกรดเฉลี่ยตอนแรกที่จะเยอะก็อาจจะน้อยลงได้นะเพราะนั้นอย่าพยายามไปจัดการที่ครูอาจารย์มึงแก้เขาไม่ได้หรอกมึงแก้ตัวเองง่ายกว่าอย่าไปเที่ยวแก้ครูบาอาจารย์ให้แก้ที่ตัวเราเองด้วยการพยายามตั้งใจในการจัดแจงเวลาของตัวเองให้เป็น รู้จักแบ่งเวลาให้เป็นแบ่งเวลาให้ชัดแต่พวกเรามันติดนิสัยดินพอกหางหมูอ่ะเด็กนักเรียนทุกคนมันเป็นไปเพราะว่ามันไม่มีการฝึกระเบียบวินัยอีกอย่างหนึ่งคนก็ไม่ค่อยฝึกระเบียบวินัยเราคนเป็นครูเป็นอาจารย์สมัยนี้ก็สอนแต่ว่าอย่าทำดินพอกหางหมูนะแต่ไม่เคยจัดการตารางเวลาให้เด็กเลยบางทีคนเป็นครูอาจารย์เนี่ยก็ต้องลงไปดูเด็กนักเรียนในเรื่องนี้ด้วยนะสอนการใช้ชีวิตเขาว่าการจัดตารางเวลาในแต่ละวันของเขาเนี่ยในการบริหารจัดการงานที่เราให้เขาเนี่ยเราต้องบริหารจัดการงานให้เขายังไงเราอย่าลืมว่าเด็กนักเรียนเนี่ยบางทีเขายังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอในการจัดสรรปันส่วนเวลาของตัวเองดังนั้นคนเป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ยควรลงไปดูแลตรงนี้หน่อยไปไถ่ถามเขาทำทันไหมทำไหวไหมก็อาจจะต้องตั้งคำถามตัวนี้ขึ้นมาด้วยว่าเด็กทำไหวไหมมีการบ้านรายวิชาอื่นเพิ่มเติมไหมเราควรจะโยกไปหรือขยายเวลาเพิ่มในการส่งการบ้านได้ไหม แต่ถ้าทำทุกอย่างแล้วเราต้องสอนเขาว่าไอ้คำว่าดินพอกหางหมูเนี่ยเราดีแต่พูดกับเขาว่าเขาว่าอย่าปล่อยให้เป็นดินพอกหางหมูแต่เราเคยสอนวิธีการเขาไหมว่าทำยังไงดินจะไม่พอกหางหมูทำยังไงงานจะไม่สะสมทำยังไงไม่ใช่ไปปั่นงานตอนใกล้จะส่งเราต้องรู้จักบริหารจัดการตัวนี้อาจารย์มีหน้าที่ในการสอนลูกศิษย์ลูกศิษย์มีหน้าที่ในการบริหารจัดการตามที่อาจารย์สอนแล้วการบริหารจัดการในการบ้านหรือการงานต่างๆเนี่ยมันจะได้เข้ารูปเข้ารอยได้ดังนั้นตัวเนี้ยมันต้องแก้ร่วมกันแบบบูรณาการคือเด็กนักเรียนก็ต้องปรับตัวครูก็ต้องหาวิธีแนวร่วมในการสอนเด็กให้ เขาเรียกว่าอะไรจัดการบริหารเวลาของตนเองในการทำการบ้านให้เหมาะสมอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันต้องคุยกันพอเวลาไม่คุยกันเด็กก็จะแอนตี้กับการสั่งงานและรู้สึกไม่พอใจก็เก็บกดเด็กเก็บกดก็ไม่อยากเรียนหนังสือไม่อยากส่งการบ้านก็เป็นไปให้เกิดความอะไรทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินเรียกว่าเสียนิสัยหรือหมดระเบียบวินัยในตัวเองไปเพราะ เด็กปัจจุบันรู้ไหมเป็นโรคอะไรมากขึ้นอาจารย์ไปมหาลัยเนี่ย เจอเด็กที่มีสภาวะทางจิตอยู่สองกรณีที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับตั้งแต่เด็กม.ปลายยันมหาลัยเขาวิจัยออกมาเลยอาจจะไปทุกที่เหมือนกันหมดหนึ่งคือโรคซึมเศร้า สองสิ้นความยินดีคำว่าสิ้นความยินดีคือให้การบ้านมาทำไม่ทันเออทำไม่ทันก็ไม่ทันกูโดนตีก็โดนตีโดนหักคะแนนก็โดนหักคะแนนคือไม่สนใจอะไรแล้วจะเป็นยังไงก็ได้จะเรียนก็เรียนไม่เรียนก็ไม่เรียนนี่เรียกว่าภาวะความสิ้นยินดีเกิดจากการอะไรเกิดจากการกดดันซ้ำๆในสังคมที่ตัวเองอยู่เป็นประจำทุกวัน ดังนั้นครูกับอาจารย์ และก็นักเด็กนักเรียนเนี่ยต้องมาประชุมกันเนืองนิดคุยกันในห้องของตัวเองอ่ะครูที่ปรึกษาก็ต้องคุยการบ้านเยอะไหมไม่ใช่ครูที่ปรึกษาเข้าไปคุยก็คุยอะไรไม่รู้หรือปล่อยเด็กนักเรียนไปเวลาคาบว่างไปซะต้องเอาเวลามานั่งคุยกับนักเรียนจริงๆบุคลากรในโรงเรียนเนี่ยครูอาจารย์เนี่ยควรได้รับการอบรมวิธีการดูแลเด็กแบบใกล้ชิดมีครูที่ปรึกษาแล้วเนี่ยตอนเช้ามาต้องถามเด็กและการบ้านทำทันไหมมีอะไรไหมแล้วครูเนี่ยครูที่ปรึกษาต้องเป็นทางสายกลางให้เด็กด้วยการรับเรื่องของเด็กเนี่ยไปคุยกับอาจารย์ในรายวิชาต่างๆเพราะมีหน้าที่ในการเป็นที่ปรึกษาและต้องเคลียร์ปัญหาให้กับเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนก็มีหน้าที่ในการพูดความในใจของตัวเองออกมาพูดว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไรบ้างติดปัญหาเรื่องไหนมากเกินไปน้อยเกินไปบอกกับครูที่ปรึกษาให้เข้าใจจะได้ไปคุยปรับกันระหว่างครูอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยให้มันเข้ากันได้พอดีพอดี เนี่ยถ้าในองค์กรใดบริหารจัดการด้วยการสมัครสมานสามัคคีมีการประชุมกันเนืองนิดรับปัญหากันอย่างเนืองนิดองค์กรนั้นจะมีความสุขจะมีความสมัครสมานสามัคคีเด็กจะไม่เก็บกดครูบาอาจารย์ก็จะไม่หัวเสียกับเด็กที่ทำผิดบ่อยๆซ้ำๆเพราะอะไรเพราะเราเคลียร์ปัญหากันอยู่ตลอดเวลาถ้าแก้ปัญหาตัวนี้ได้องค์กรจะมีความสุขมากเด็กนักเรียนก็จะพัฒนาไปเป็นจากเยาวชนที่ดีเนี่ยจะไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ในอนาคตตัวครูบาอาจารย์เองก็จะลดความกดดันในการสอนนักเรียนลดความกดดันในการทะเลาะเบาะแว้งกับนักเรียนเนี่ยได้มากขึ้นหรือละลดความเป็นตัวเองลดความโกรธอย่างเงี้ยในการสอนได้มากขึ้นถ้าทำแบบนี้ได้จะดีเยี่ยมมากเพราะนั้นหน้าที่คืออาจจะต้องไปคุยกันในองค์กรภาพรวมเพื่อปรับใหม่ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ฝากทั้งอาจารย์ด้วยแล้วก็ฝากทั้งนักเรียนด้วย
มีมีคำถามครับ
ฮะ
มีคำถาม
มีอีกเหรอ
ครับเพื่อนฝากถามมา ทำไมเราถึงรู้สึกผิดเวลาด่าคนอื่นแต่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีที่ด่า อะไรเนี่ย พิมพ์ว่าอะไรเนี่ยผมไม่รู้เรื่องขอโทษครับ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ
คือคำถามคือในขณะที่เราด่าเรามั่นใจไหมว่าเราไม่มีเจตนาที่จะด่าเขา การพูดคำหยาบเนี่ย โดยมากการด่าเนี่ยถ้าด่าแบบเจตนาประทุษร้ายต่อบุคคลนั้นเนี่ยมันจะใช้คำหยาบในการด่าถูกต้องป่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีเจตนาในการประทุษร้ายหรือทำร้ายต่อบุคคลนั้นเนี่ยมันไม่บาปดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเรากลับมารู้สึกผิดแสดงว่าในใจเราลึกๆมีเจตนาในการประทุษร้ายเขา มีเจตนาในการทำลายทำร้ายเขาอยู่ในหน่อยหนึ่งมันมีอยู่แต่เราไม่รู้แต่พอเวลาเรามานั่งคิดเออว่ามาเริ่มรู้สึกผิดแสดงว่าเรามีเจตนาด่าเขาจริงๆ